เอาแล้วล่ะบางคนก็พยายามทำนายทายทักนะว่าเนี่ยถ้ารัฐบาลเนี่ยนะยังขืนบริหารราชการแผ่นดินยังดูแลประชาชนเนี่ย เป็นอย่างนี้เนี่ยดูท่าเนี่ยจะอยู่ไม่นานมีคนเนี่ยนะฮะคาดเดากันถึงลักษณะอย่างนั้นแต่ยากครับ วันนี้สาดน้ำก็ยังไม่ไปเลยด่าก็ยังไม่ไปเลยนะครับ ไล่แล้วไล่อีกเขายังไม่ออกเลยเขายังไม่ลงจากเก้าอี้เลย นะครับ แรมโบ้อีสานก็บอกว่าโอ้ยผลงานของเอ่อลุงตู่เนี่ยดีที่สุดแล้วตั้งแต่มีนายกรัฐมนตรีมาเนี่ยไม่มีใครทำงานเหนื่อยเหมือนลุงตู่เลย นะ คุณอะไรนะอะไรสกลนะ เออแรมโบ้อีสานน่ะก็บอกว่าเนี่ย นะ ตั้งแต่มีนายกรัฐมนตรีเนี่ยลุงตู่ทำงานหนักที่สุดแล้วทุ่มเทที่สุดแล้วเพื่อประชาชน ผลงานเยอะแยะมากมายจำกันไม่หวั่นไม่ไหวไม่รู้ผลงานอะไรกันบ้างของลุงตู่นี่ผลงานเยอะเหลือเกิน วันนี้จะเอาเหรอจะเอาใครมาเทียบกับลุงตู่อะไรเทียบไม่ได้จะเอายิ่งลักษณ์มาเทียบก็ไม่ได้จะเอาทักษิณจะมาเทียบเหรอทักษิณเนี่ยเทียบลุงตู่ไม่ได้ ผลงานเจ็ดปีเนี่ยลุงตู่เนี่ยผลงานเยอะแยะจำกันไม่หมดเลย มีอะไรมั่งก็จำกันไม่ได้เลยไม่รู้ผลงานมีใคร ใครจำได้มั่งไหมฮะผลงานของลุงตู่อาคนละความคิดเห็นเนี่ยช่วยแสดงความคิดเห็นกันหน่อยสิผลงานลุงตู่มีอะไรบ้างฮะ คุณเสกสกล <laughs> ใช่ไหม ผลงานมาห้าปีนี้จำกันไม่หมดจริงๆผมยังจำไม่ได้เลยเอาจริงๆเนี่ยแต่ผมจำได้ผมไม่ถามนะ เม้นกันเข้ามาหน่อยฮะนะ มีผลงานอะไรมั่งคุณเสกสกลเนี่ยไอ้ไม่ใช่ไอ้ ลุงตู่เนี่ยประยุทธ์เนี่ย คุณเสกสกลก็บอกว่าจำกันไม่หวั่นไม่ไหวผลงานเยอะเหลือเกินวันนี้โอ้โหออกมาเนี่ยนะ นะครับ เออเสกสกลก็ว่าอย่างนั้นนะครับแต่คุณดูนะครับ ในฐานะนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้บริหารประเทศเนี่ยคุณดูนะ เหตุการณ์สำคัญสำคัญวันสำคัญสำคัญเนี่ยลุงตู่เนี่ยแทบที่จะนะประชาชนเนี่ยด่า ไม่ใช่ชมนะ ไม่ใช่กราบไหว้นะในวันสำคัญสำคัญแม้กระทั่งนะครับวันเกิดของลุงตู่เองก็โดนด่าโดนด่าทุกเทศกาล นะ ประชาชนเขาก็มีความรู้สึกว่าถ้าคุณทำดีเนี่ยประชาชนก็ชมนะถ้าคุณทำไม่ดีประชาชนก็มันก็ด่าก็ถูกต้องอยู่แล้ว หลังๆมานี่ลุงตู่โดนด่าทุกเทศกาลเลย ไม่มีคำชมเลย นะครับด่าตลอดเห็นไหมแต่ลุงตู่ก็ยังไม่รู้นะว่าประชาชนด่าทำไม <laughs> ด่าทำไมโอ้โหมึงไม่เว้นช่องไฟเลยเหรอมึงด่ากูทุกเทศกาลเลย อย่าเรียกมันลุงเรียกอะไรดีเรียกอะไรดีคุณไพศาลเรียกอะไรดี อ่าเรียก เอ่อเอาอะไรดี นะเอาประยุทธ์ไหมเอาเรียกประยุทธ์นะดูสวยงามกว่านะด่าทุกโดนด่าทุกเทศกาลเลยโอ้โห ไม่เว้นช่องไฟให้หายใจเลยนะประยุทธ์จันทร์โอชาที่โดนด่าชิบหายไว้โปงหมด เป็นนายกที่โดนด่าที่เยอะที่สุดอะ แม้กระทั่งนะ วันสำคัญสำคัญในระดับประเทศเนี่ยโดนด่าโดนด่าทุกเทศกาล มีที่ไหนล่ะถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเสกสกลน่าจะเข้าใจอะไรผิดแล้วล่ะนะครับว่า <laughs> ไอ้เศษสถุน <laughs> โอ้ยคุณธนพัฒน์ ไอ้เศษสถุน โอ้ย อันนี้ถือว่าไม่ได้ว่าคุณเสกสกลเนาะ เออนะใครร้อนก็รับไปใช่ไหมเออนะ นะครับก็มันเป็นอย่างนั้นจริงๆครับ ประชาชนก็ก็ด่าทุกเทศกาลจริงๆ ทำดีประชาชนชมถูกไหม มันเป็นเรื่องปกติ แต่ทำไม่ดีเนี่ยนะบริหารไม่ดีเนี่ยก็โดนด่าเป็นเรื่องธรรมดาจะให้เขาชมเหรอถูกไหมคุณเศรษฐุน <laughs> คุณคุณแจ่มใสบอกเศรษฐุน อีกเรื่องหนึ่งครับมีคนถามหาคชโยธีไปไหน คชโยธี ไปไหน มีคนถามหาคชโยธีนะคชคชโยธีไปไหนวันเนี้ย นะ เออ มีคนถามหาคชโยธีเว้ย ฮะคชโยธีไปไหนวันเนี้ย
วันสงกรานต์
โอ้โอ้โทษโทษทีโทษทีคชโยธีไปไหน เออ นะครับ ก็อยากรู้เหมือนกันคชโยธีไปไหนเนี่ย ฮะ เอาเดี๋ยวมาพูดเรื่องนี้เพราะมันมีที่มาที่ไปคุณ ว่า คชโยธีเนี่ยเป็นเครื่องมือทางด้านการเมือง ของคนบางคนนะเป็นเครื่องมือของนักการเมือง ประเด็นคือเป็นเครื่องมือของนักการเมือง นะ พอหมดประโยชน์ไปเนี่ยตอนนั้นกระแสเพนกวินเนี่ยมันแรง กระแสคนรุ่นใหม่เนี่ยมันแรงก็เลยต้องเอาคชโยธีเนี่ยที่เป็นรุ่นราวคราวเดียวกับควินเนี่ยเอามาคัดค้านกระแสกันก็ ต้องยอมรับครับว่าคชโยธีก็ทำหน้าที่ได้ดีเลยทีเดียวนะฮะ แต่ตอนนี้หายเข้ากลีบเมฆไปแล้วสำหรับคชโยธีแต่มีคนใหม่เข้ามาแทน นะคนใหม่ซึ่งมีความรู้โอ้โหจบด็อกตรงด็อกเตอร์ นะครับจบด็อกเตอร์ด้วยนะมีความรู้แต่กลับให้นักการเมืองหลอกใช้เป็นเครื่องมือเป็นคชโยธีสอง นะเป็นคชโยธีสองชื่ออานนท์อ่ะ อ่าด็อกเตอร์อานนท์อะไรอ่ะ ผมไม่ได้เอ่ยนามสกุลนะเพราะด็อกเตอร์อานนท์เนี่ยมันมีหลายคนวันนี้เขาบอกว่าคนคนนี้ฉลาดมาก นะเป็นด็อกเตอร์นะ ไปออกรายการอะไรอ่ะกับ รายการ ทีวีช่องหนึ่ง ไปดีเบตกับ ตัวแทนสามนิ้วกับเด็กเด็กเนี่ยกับเด็กเนี่ย แล้วเผอิญนะข้อมูลเนี่ยตัวเองแน่นโอ้ดูแล้วชิงความได้เปรียบกับเด็กก็เลยโอ้สื่อฝั่งสลิมเนี่ยก็ยกย่องเป็นเทพเจ้าเลยนะครับเพราะเอาชนะเด็กได้ นะเอาชนะเด็กได้เก่งมากด็อกเตอร์นี่เก่งมากมีความรู้ความสามารถแต่กลับกลายเป็นคชโยธีสองเป็นเครื่องมือทางด้านการเมืองโง่กว่านักการเมืองอ่ะ คือคือคือมีความรู้สึกว่าตัวเอง proud นะตัวเองฉลาดอะไรประมาณเนี้ยเพราะว่าสื่อเนี่ยช่วยกันประโคมว่างั้นเถอะ นะโอ้มีความรู้เป็นด็อกเตอร์เป็นอาจารย์นะเป็นอย่างโน้นเป็นอย่างนี้คือฉลาดคือผมไม่เข้าใจพอดีมีคนถามผมก็เลยเอาเรื่องนี้มาพูดว่าเออจริงๆนะคชโยธีนี่มันหายไป หายไปเลยนะแต่มันไม่ได้หายไปแบบว่าไม่มีตัวตายตัวแทนนะวันนี้ตัวตายตัวแทนมาด็อกเตอร์อานนท์ ฉลาดนักฉลาดหนาแต่กลับกลายเป็นเครื่องมือของนักการเมืองให้นักการเมืองหลอก ใช่ป่ะให้นักการเมืองหลอกแล้วสมมุติฐานว่าตัวเองเก่งตัวเอง proud โอ้โหถ้าเก่งขนาดนั้นเนี่ย แล้วยังต้องโดนนักการเมืองหลอกเป็นเครื่องมือเหมือนคชโยธีสองซึ่งไม่รู้ชะตากรรมตัวเองด้วยนะว่าโดนหลอกอยู่เนี่ย ผมว่ามันมันต้องเก่งเบอร์ไหนวะ ถึงโดนนักการเมืองหลอกได้เนี่ยเอาจริงๆ ใช่ป่ะ เอ้ยถ้าเก่งเนี่ยคุณจะมาแพ้ทางนักการเมืองเนี่ยก็หลอกคุณเป็นเครื่องมืออยู่ไหนก็เห็นชัดเจนเนี่ยโอ้ไปพูดอย่างงู้นอย่างนี้ไม่ได้มีความรู้เรื่องการเมืองเลยนะ เป็นอาจารย์อะไรอะ อะไรสถิติใช่ไหมสอนสถิติใช่ไหม บอกว่าตัวเองเก่งโอ้ยชนะเด็กทีเดียวถามว่าชนะไหมมันเป็นการดีเบตไม่มีแพ้ไม่มีชนะหรอกแต่เพียงแต่ว่าสื่อไปประโคมนะไปสร้างราคาค่างวดให้เขาเอง ไปสร้างราคาค่างวดให้กับ อาจารย์คนนี้เองพออาจารย์คนนี้เห็นว่าสื่อเริ่มให้ความสำคัญก็ลำพองตัวเองเก่งมีความรู้ความสามารถโอ้ ออกทุกช่องเลยเวทีทุกเวทีเลยออกอาจารย์คนนี้ปากดีปากกล้าเป็นอาจารย์นะฝีปากดีฝีปากกล้า ฉลาดรอบรู้ทั้งสิบทิศนะทั้งสามโลก แต่หารู้ไหมว่าเนี่ยชะตากรรมตัวเองก็แค่เป็นเครื่องมือของนักการเมืองให้นักการเมืองหลอกแค่นั้นเอง ถูกว่า แล้วอย่างนี้ก็เราจะเรียกว่าฉลาดไหมผมอ่ะบอกตรงผมรู้สึกสมเพชมากกว่า ฉลาดตรงไหนวะ รอบรู้การเมืองตรงไหนอาจารย์สถิติอ่ะรอบรู้การเมืองตรงไหนถ้ารอบรู้การเมืองเก่งการเมืองจริงแต่เราโดนนักการเมืองหลอกมาเป็นเครื่องมือไง ถูกไหม เออสื่อก็โอ้โหประโคมข่าวนะช่วยกันนะช่วยกัน <laughs> มีความรู้สึกพลาวอ่ะแต่ในในฐานะของผมเป็นนักการเมืองผมมองว่าผมสมเพชอ่ะคุณ ถ้าคุณเก่งจริงนะคุณตรรกะคุณถูกต้องคุณจะเป็นเครื่องมือนักการเมืองยังไงถูกป่ะรู้อยู่ว่าเขาโหนโหนโหนอะไรโหนสถาบัน นะเอาสถาบันมาเป็นเครื่องมือคุณก็เนี่ยเป็นเครื่องไม้เครื่องมือเหมือนกับโคชโยธีอ่ะกลายเป็นโคชโยธีสองไปซะงั้นโดยไม่รู้ตัวแต่บอกว่าตัวเองฉลาด ไม่รู้ตัวแต่ตัวเองฉลาดดอกเตอร์อานนท์ นะ โอ้โหอานนท์ไหนไม่รู้นะไม่ได้บอกชื่อไม่ได้บอกนามสกุล แต่ขอฝากสารนี้ให้คุณนะ คุณลองไปนอนคิดดีๆคุณจะเป็นคชโยธีสองแต่แน่นอนแหละบางคนเนี่ยพอสื่อจับแล้วลำพองโอ้ยเก่งอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีราคาพูดเลยอ่ะบอกตรง นะครับ การเมืองอ่ะถ้าคุณยังเป็นเครื่องมือให้นักการเมืองหลอกอย่างเงี้ยคุณก็ไม่ต่างอะไรกับคชโยธีหรอกถูกไหม มันจะต่างอะไรกับคชโยธีสองอ่ะคุณจะต่างอะไรกับคชโยธีอ่ะถูกไหมอ่ะคุณก็ยังเป็นเครื่องมือเครื่องมือให้ให้นักการเมืองหลอก แค่นั้นเองแล้วเอาสถาบันเนี่ยนะมาเป็นเครื่องมือโหนกันไปโหนกันมาใช้มุกเดิมๆลักษณะอย่างเงี้ย นะแล้วจะไม่บอกว่าโดนหลอกได้ยังไงแต่ยังไม่รู้ตัวนะว่าตัวเองโดนหลอกหรือเปล่านะครับเออ ก็ว่ากันไปนะครับรู้สึกพราวเป็นอาจารย์ระดับด็อกเตอร์ นะเก่งมากอาจารย์คนนี้เก่งมากๆจริงๆนะเก่งมากๆนะฮะ เออ นะฮะ